มีคาเฟ่หนึ่งที่จังหวัดเชียงราย ที่เป็นทางคาเฟ่สำหรับสายมูโดยเฉพาะ ที่นี่มีเรื่องเล่ามากมาย ตำนานปู่นิดกาบนาคราช มีบรรยากาศเป็นทุ่งนาล้อมรอบมองเห็นดอยนางนอนได้ชัดเจน มีมุมถ่ายรูปหลากหลาย มีทั้งสวนดอกไม้ขนาดใหญ่และดอกไม้หลากหลายชนิด มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและขนมเค้กอีกมากมาย หนึ่งเดียวที่คนเชียงรายห้ามพลาด ไอยราคาเฟ่
สายมูห้ามพลาดไอยราคาเฟ่นะคะ วันนี้ออนจะมาแนะนำคาเฟ่มาตามออนมาข้างในเลยค่ะ เข้ามาตอนแรกก็เข้าไปในร้านก่อนนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นสั่งน้ำดื่มกาแฟนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นตรงด้านนี้นะคะ คือเป็นโซนอาหารค่ะ นี่เข้ามาสั่งในนี้เลยทักเข้าไป ข้างในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้คือเมนูแนะนำนะคะ ทางร้านก็จะตกแต่งแบบสไตล์รอบๆมูเตลูนะคะหมูนี่ค่ะ เป็นแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะในร้าน สามารถสั่งกาแฟได้ที่นี่ก่อนนะคะ ส่วนด้านนู้นก็เป็นโซนอาหารเนาะ ตามออนมาเลยออนจะพาไปดูมุมถ่ายรูปกัน
ไอยราคาเฟ่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่จัน อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุจอมจันทร์ เดินทางมาจากในเมืองประมาณ 45 นาที ที่นี่ใช้เป็นกาแฟสดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลย
และนี่คือ signature ของร้านนะคะ อยากให้น้องเนยแนะนำอันนี้คือเมนูอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะพร้าวนะคะ จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะ
โอ้เพื่อสุขภาพชิมก่อนนะคะ รสชาติกาแฟแล้วก็กลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ
อันนี้จะเป็นโกโก้มิ้นท์ค่ะ
โกโก้มิ้นท์ว้าว โกโก้แบบเข้มข้นมากค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นมิ้นท์นะคะ นี่หอมมิ้นท์อ่ะ อันนี้คือสดชื่นอ่ะ แนะนำค่ะ
เป็นเค้กอัลมอนด์ค่ะ
เค้กอัลมอนด์ เค้กนุ่มมาก อันนี้นุ่มหอมมากค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้หอมสตรอเบอรี่ค่ะ นุ่มมากค่ะ แนะนำเลยค่ะ signature ของร้านนะคะ ถ้าใครมาอย่าลืมสั่งนะคะเรามาต่อที่โซนอาหารกันเลยนะคะ โซนอาหารจะอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเดินไปก็จะมีห้องน้ำให้นะคะ บริการห้องน้ำให้ด้วย เลยค่ะ ใครที่แบบมาเหนื่อยๆแล้วแบบหิวอาหารก็มีอาหารแนะนำนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยมีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลย จะมีชั้น1แล้วก็จะมีชั้น2นะคะ ออนพาไปดูชั้น2กันค่ะ นี่เลยค่ะ บริการที่นั่งเยอะแยะมากมายเลย คาเฟ่ก็จะตก ใส่แมสมันจะดูจริงๆนะคะ มุมแบบนี้คือถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะนี่เข้ากับสีจุดเลยอ่ะ <laughs> ว้าว อากาศก็กำลังดีด้วย ก็เห็นวิวของทางร้านเกือบทั้งหมดเลยนะคะนี่ มาถ่ายรูปกันตรงนี้สวยๆ ใครที่แบบว่าวันหยุดอยากพักผ่อนพาลูกหรือครอบครัวแบบมาพักผ่อนทำกิจกรรม เพราะว่าที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเด็กให้เล่นด้วยนะคะ
ออนจะพามารู้จักกับไอยราคาเฟ่นะคะ ที่นี่มี story มากมายก่อนที่จะมาสร้างคาเฟ่นี้ ทางพี่ออสเจ้าของร้านได้เล่ากับออนไว้ว่า ทุกๆเรื่องราวเกิดจากความประสงค์ของท่านปู่นิกาบนาคราช เริ่มจากการสร้างน้ำตกและรูปลักษณ์ของท่าน ต้นไม้ที่ปลูกลงไปเหล่านี้เป็นความประสงค์ของท่านเพื่อที่จะให้เหมือนป่าหิมพานต์ด้วยเหตุผลนี้พี่ออสเลยทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นเหมือนฐานทัพของท่านปู่วิธีการบูชาท่านปู่คือมีธูปดำ9ดอกและกาแฟดำ1แก้ว การให้ทรัพย์พญานาคนั้นต้องมีรูปลักษณ์ของท่านและมีลูกแก้ว พี่ออสเล่ามาว่าได้ยินเสียงแว่วมาจากท่านปู่
ทรัพย์ของเรามีมากมาย เพียงแค่เจ้าขอเราก็จะให้
ปู่จะเข้านิพพานแล้วจะคืนทรัพย์ให้ลูกหลาน พี่ออสจึงขอเป็นสื่อกลางให้ จึงเกิดมาเป็นไอยราคาเฟ่บ้านนาล้อมอำเภอแม่จันให้เข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ออนไหว้องค์พญาปู่นิกานาคราชเสร็จออนจะพาไปดูมุมถ่ายรูปต่อนะคะ ว่ามีมุมไหนกันบ้างตามออนมาเลย วันนี้ก็บรรยากาศเป็นใจมากนะคะ ตอนที่มาคือฝนตกหนักมาก แล้วพอมาที่นี่แล้วแบบแดดออกอ่ะ คือแบบไหว้องค์ปู่พญานิกานาคราชเสร็จแล้วแบบขนลุกอ่ะ แบบขอให้ท่านแบบช่วยให้ออนทำ EP นี้แบบสำเร็จนะคะ เพราะว่ามาไกลแล้วก็อยากทำให้แบบเสร็จสำเร็จ <laughs> จะหักไหมวะ ตามออนมาเลยค่ะทีเด็ดค่ะ ต่อด้วยมุมนี้เลย นี่จะมีที่ให้ขึ้นแบบไปถ่ายรูปด้านนี้สวยๆเลยค่ะ ค่ะก็จะมีดอกไม้นะคะ นี่จุดตรงนี้นะคะ อาจจะมาประมาณช่วง 4-5 โมงนะคะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ สามารถลงได้ค่ะ อีกมุมที่เป็นทีเด็ดนะคะ นี่ค่ะ ปีกนางฟ้า สวยอ่ะ ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบข้างทางนะคะ เดินโรยด้วยกลีบกุหลาบ คำว่าเดินโรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นอย่างนี้นี่เอง ใส่ชุดยาวๆแบบใส่ชุดมาเหมาะมากค่ะ วันนี้ใส่ชุดแบบกระโปรงยาวค่ะ ไม่หักนะ น้ำหนักเยอะก็ไม่หักนะคะ ทีเด็ดของเราเลยนะคะ นี่ มาค่ะ ออนจะพาไปดูจุดสุดท้ายของเรานะคะ signature ของเราเลยค่ะ คือมุมดอกไม้ค่ะ นี่มีที่ให้ถ่ายรูปบริการแบบให้ถ่ายรูปแบบเต็มที่เลยค่ะ ที่นี่แนะนำมากๆเลยนะคะ สถานที่ถ่ายรูปเยอะมาก ไอยราคาเฟ่นะคะ
นู่นดูดิ ดอกสีขาวดอกสีอะไรก็มีเยอะแยะเลย
ออนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้ออนไปแนะนำคาเฟ่ไหนสามารถแนะนำออนเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย